สำรวจความหมายของชีวิตผ่านเรื่องราวของจาซินดา อาร์เดน นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ผู้เปลี่ยนการเมืองด้วยหัวใจที่กล้าหาญและเมตตา สวัสดีครับ วันนี้ผมกรณ์ ดิษกรชนะศรีและ
ผมดรสมิธอรุณฉัตรคุรุวานิชครับ
วันนี้ครับเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Mindset Maker Podcast EP 4 นะครับ เรื่องความหมายของการเป็นผู้นำที่อ่อนโยนและเด็ดเดี่ยวครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอยกตัวอย่างของเรียกว่าอดีตเนาะ
อดีตนายกรัฐมนตรี
อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเส้นทางการเมืองของเธอเนี่ยน่าสนใจมาก
ครับ
แล้วก็คะแนนนิยมของเธอยังดีด้วย แต่เธอเลือกที่จะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
อืม อืม
ทั้งที่เธอสามารถเป็นได้
ใช่
เรียกว่าไม่หวงอำนาจเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมขอพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับจาซินดา อาร์เดนครับ ในโลกที่การเมืองเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เสียงดัง และการช่วงชิงอำนาจ กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เปล่งประกายออกมาด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจ เธอคือจาซินดา อาร์เดน อดีตนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ที่ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งสูงสุดด้วยวัยเพียง 37 ปี ไม่ใช่เพราะวาทศิลป์ที่เฉียบคม หรือการใช้กำลัง แต่เพราะหัวใจที่กล้าจะเข้าใจผู้อื่น และกล้าที่จะเป็นมนุษย์บนเวทีอำนาจ เธอไม่ได้มาจากตระกูลการเมือง แต่เติบโตมากับค่านิยมธรรมดา การทำงานหนัก ความเห็นอกเห็นใจ และความรับผิดชอบต่อสังคม สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เธอเป็นผู้นำที่เข้าถึงหัวใจคนมากกว่าแค่ชนะใจคนครับ แม้จะถูกตั้งคำถามเรื่องของประสบการณ์ และต้องเผชิญกับแรงกดดันมากมาย แต่เธอก็ยังคงยึดมั่นในหลักการไม่หวั่นไหวต่อความนิยม ในวิกฤตกราดยิงที่ไครสต์เชิร์ชเธอแสดงความเห็นใจอย่างจริงใจ ทั้งสวมผ้าคลุมศีรษะ แสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง และเร่งออกกฎหมายควบคุมอาวุธทันที ไม่มีการลังเล ไม่มีการใช้การเมืองเป็นเกราะป้องกัน ต่อมาในช่วงโควิด-19 เธอเลือกที่จะอยู่ข้างความจริง สื่อสารอย่างชัดเจน จริงใจ และยึดชีวิตประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทำให้นิวซีแลนด์กลายเป็นประเทศหนึ่งที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีที่สุดในโลก และเมื่อถึงวันที่เธอต้องตัดสินใจลาออก ทั้งที่ยังได้รับความนิยม เธอก็ยังแสดงให้เห็นว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่ความสมดุลระหว่างการรับใช้สาธารณะ และการดูแลหัวใจตัวเองและคนที่รัก และนี่คือเรื่องราวของผู้นำที่อ่อนโยนและเด็ดเดี่ยว กลายเป็นแรงบันดาลใจของคนทั้งโลก จาซินดา อาร์เดนครับ เราฟังเรื่องราวของคุณจาซินดา อาร์เดนแล้วเนี่ยนะครับ ดร.สมิธคิดว่าอะไรที่ทำให้จาซินดา อาร์เดนเนี่ยเป็นผู้นำที่อ่อนโยนและเด็ดเดี่ยวครับ
ครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับถ้าเราจะวิเคราะห์จริงๆเนี่ย การที่เขามองเห็นถึงคุณค่าของมนุษย์เนาะซึ่งการเห็นคุณค่าของมนุษย์เนี่ยทำให้มันเกิดความอ่อนโยนอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ในการที่เขาจะแสดงออก แต่ละเรื่องนะครับจะไม่ได้แสดงออกผ่านรูปแบบที่เป็นทางการมากนักนะครับแต่ว่าจะแสดงออกให้เห็นว่าอันเนี้ยคือความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับเราสามารถสัมผัสได้จาก หน้าจอทีวีเลยนะครับแม้กระทั่งเราอยู่คนละประเทศไม่ได้รู้จักกับบริบทของประเทศนิวซีแลนด์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า แน่นอนว่าเราสัมผัสได้นะครับจากการแสดงออกแบบนั้นของเธอนะครับการที่เธอเป็นคนเด็ดเดี่ยวได้เนี่ยผมคิดว่าอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการที่
ครับ
เธอชัดเจนว่าเป้าหมายเนี่ย
อืม
ที่ต้องการทำคืออะไร นะครับการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็ชัดเจนในเป้าหมายเนี่ย จะช่วยทำให้ เราไม่เดินไปสู่เป้าหมายโดยการ เผาผลาญตัวเองและเผาผลาญคนรอบตัว
อืม
นะครับหลายครั้งเนี่ยเวลาที่เราพยายามจะไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยเราหลงลืมในการดูแลตัวเอง
ครับ
เราหลงลืมในการดูแลคนรอบตัว มันเลยทำให้เกิดภาวะที่เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญเนาะ ไฟเนี่ยมันดีใช่ไหมครับมันช่วยทำให้เราเคลื่อนไปข้างหน้าได้แต่ถ้าไฟมันเยอะเกินเนี่ยมันก็จะเผาผลาญทั้งตัวเองเผาผลาญทั้งคนรอบตัวไปด้วย
ครับ
นะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะพาให้เราไปถึงเป้าหมายได้ แต่ว่าพอเราไปถึงเป้าหมายแล้ว ปลายทางที่เราหันกลับมามองเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นซากปรักหักพังทางความทรงจำซึ่งผมคิดว่าคนแบบอาร์เดนเนี่ย
อืม
ไม่ได้เป็นคนที่อยากไปถึงจุดนั้น
ครับ
นะครับเขาสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้อีกนานเลยนะฮะเพราะว่าอายุเขาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เพิ่ง42
อายุจริงๆมากกว่าพวกเราแค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวเองตอนเป็นนายกรัฐมนตรีนี่37โอ้โหตอนนี้ผม39ตายแล้ว
นะฮะ
ผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
<laughs> ใช่นะฮะซึ่ง
อาครับ
อายุก็ยังไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็คะแนนนิยมก็ดีมากๆและได้รับเสียงชื่นชมจากนานาประเทศในทุกๆเรื่องที่เธอทำเนาะ
ใช่ครับ ดีมากๆครับ
ซึ่ง ในประเด็นเรื่องของ popularity เนี่ยไม่มีปัญหาเลย
อืม
นะครับแต่ว่าประเด็นที่ทำให้เธอต้อง ตัดสินใจเนาะ
ครับ
มันคือการที่เธอต้อง balance การดูแลตัวเอง
อืม
ซึ่งเป็นทั้ง จุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นจุดที่เธอต้องตัดสินใจด้วยเช่นกัน
ครับ
เธออยากจะดูแลประเทศชาติ
อืม
เธอก็เลยทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการทำงานแต่พอมาถึงวันหนึ่งเธอก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มจะมาเวทชีวิตในด้านของส่วนตัวมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้เธอตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะทำให้กลับมา balance ชีวิตอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ในประเทศของเธอเองก็ไม่ได้มี ปัญหากับเรื่องนี้ ขนาดนั้น
ใช่ครับ
เนาะ
จริงๆผมไปอ่านบทสัมภาษณ์ของเธอเธอบอกว่าการที่เธอตัดสินใจ ลาออกจากนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไม่ต่อเนี่ย เพราะว่าเธอมองว่าบางอย่างถ้าเธอยังอยู่เนี่ยมันอาจจะไปต่อได้ยาก
อืม
และเธอก็ต้องการกลับมาดูแลครอบครัวของเธอเองด้วย
ใช่
ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่าคนที่ขึ้นสูงๆอะไรเนี่ยส่วนมากจะไม่ลงนะฮะจนกว่า
ครับ <laughs>
ความนิยมจะหายไปอ่ะซึ่งเราไม่เคยเจอแบบนี้นะครับนี่คือการอธิบายตัวตนของคุณอาร์เดนเนาะ
ก็หายไป ใช่ ใช่
ได้ดีเลยว่าเธอเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ห่วงว่าอำนาจของเธอจะอยู่ไหม
ใช่
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้ถ้ามีฉันอยู่นะเรื่องนี้มันจะไปต่อไม่ได้ไม่ต้องมีฉันก็ได้ฉันก็ได้ไปทำเรื่องอื่นๆของฉันต่อ
อืม
ครับนี่คือเรื่องราวของคุณอาร์เดนทีนี้ครับถ้าเราต้องการจะฝึกความเป็นผู้นำแบบคุณอาร์เดนที่
นะครับ
จริงใจแล้วก็เด็ดเดี่ยวแต่มีความอ่อนโยน เราจะทำยังไงได้บ้างครับดร.สมิธครับ
ผมว่าเรื่องนี้จริงๆมันไม่ได้ฝึกได้โดยที่เราจะทำวิธีใดวิธีหนึ่ง
อืมครับ
แน่นอนนะครับเพราะว่าการที่เราจะมั่นคงทางจิตใจเนี่ย มันจะต้อง ผ่านประสบการณ์หลากหลายเนาะ
อืม
อย่างเช่นการเลี้ยงดู รูปแบบของประเทศที่เธออยู่ด้วยเนาะ
ครับ
ค่านิยมของสังคมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีองค์ประกอบทั้งนั้นนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าเรื่องที่สำคัญอันดับต้นๆแล้วกันนะครับที่จะช่วยทำให้เราฝึกการเดินทางไปสู่ภาวะแบบที่คุณอาร์เดนเป็นได้เนี่ย
ครับ
คือการที่เราพยายามมองชีวิตไม่ได้เป็นด้านใดด้านหนึ่งเพียงอย่างเดียว
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งการที่เราไม่ได้คิดว่าชีวิตเราจะต้องอยู่บนอาชีพใดอาชีพหนึ่งไปทั้งชีวิต
อืม
นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากกับคนรุ่นใหม่ด้วยเนาะ
ครับ
คนรุ่นใหม่เวลาที่เราเติบโตขึ้นมาในทุกวันนี้ ผมว่าเกิน 50% ละไม่ได้ทำอาชีพเดียว
อาใช่ๆๆ
ไม่ได้ทำอาชีพเดียวแล้วก็เราเองก็อาจจะมาสับสนกับตัวเองว่าสุดท้ายแล้วเราเองเนี่ยเหมาะกับการอยู่ในอาชีพแบบไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เราได้กลับมาสะท้อนคิดเนาะอย่างจริงจังเนาะคือเราใช้เวลาตั้งมากตั้งมายในการพาตัวเองเดินทางไปสู่เป้าหมายแต่เราอาจจะไม่ได้ใช้เวลามากนักในการที่มานั่งใคร่ครวญว่าเป้าหมายที่เป็นไปได้ของเราเนี่ยมันมีสักกี่รูปแบบ
อืม
ตัวเราในเวอร์ชั่นที่เป็นอาชีพ A เป็นยังไงตัวเราในเวอร์ชั่นที่เป็นอาชีพ B อาชีพ C เนาะเป็นยังไงมันต่างกันยังไงแล้วเขาใช้ชีวิตยังไงในแต่ละเวอร์ชั่นของเรา
ครับ
นะครับ เราจะอยู่ตรงนั้นแล้วครอบครัวเราจะเป็นยังไงเราอยู่ใน สมมติเป็นอาชีพหมอครอบครัวเราจะเป็นยังไงเป็นอาชีพยูทูบเบอร์ครอบครัวเราจะเป็นยังไงเป็นอาชีพ นักจิตวิทยาครอบครัวเราเป็นยังไง
ครอบครัวจะเป็นยังไงอา
เราไม่ได้คิดอย่างนั้นไง
ครับ
ถูกไหมเราคิดว่าโอเคตอนนี้เราเป็นแบบนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับซึ่งหากเรากลับมาตั้งหลักสักนิดนึงแล้วก็มาลองเขียน
อื
สิ่งเหล่านี้ลงบนกระดาษ
ม
ว่าเวอร์ชั่นของเราในอาชีพที่เราอยากเป็นเนาะ
ครับ
สมมติสัก9รูปแบบเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้ว อะไรที่ทำให้เราอยากจะไปต่อกับอาชีพนั้น อะไรที่เราทำให้เราอยากจะไปต่อกับ สังคมที่ตรงนั้น มีอยู่
อืม
นะครับ หากมันเขาเรียกว่าเหมือนมีคุณค่ามากพอ
ครับ
เนาะเราก็จะได้เดินไปอย่างมั่นใจ
อื
หากเรารู้สึกว่าเฮ้ยหากเราไปต่อกับเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ม
พื้นที่ทางความสุขในชีวิตของเรามันจะถูกทำให้หายไป
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องถอยหลังออกมา
อืม
นิดหนึ่งแต่ว่าเราต้องพยายามคิดว่าทำยังไงให้เราไม่มองเห็นเป้าหมายชีวิตของเราเป็นแบบแท่งใดแท่งเดียว นะฮะแต่มองเห็นมันเป็นทางเลือก
ครับ
มองเห็นเป็น พื้นที่ของประสบการณ์แบบใดแบบหนึ่งที่เราสามารถที่จะปรับและก็เปลี่ยนมันได้
อืม
ชิฟมันได้
อืม
นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญ
ครับถ้าจะแนะนำเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองให้มองตัวเองในรูปแบบต่างๆเนี่ยเรามีเครื่องมืออะไรที่จะสามารถใช้กับตัวเองได้บ้างครับดรสมิธครับ
ครับ ถ้าจะแนะนำจากตัวของแพลตฟอร์มเนี่ยก็อาจจะแนะนำเครื่องมือที่เรียกว่าตัวเรา9ชีวิต
อืมครับ
นะครับ ที่ประยุกต์มาจากงานวิจัยนะครับ ที่เขาได้นำเสนอว่าหากเราได้มองอาชีพของตัวเองที่เป็นไปได้เนาะของเราและเราอยากจะเป็นด้วยเนี่ยสัก9รูปแบบนะครับ
ครับ
แล้วก็มาวิเคราะห์อย่างจริงจังเนี่ยจะช่วยทำให้เรามองเห็นพื้นที่ของความเป็นไปได้ที่กว้างขวางขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับ แล้วก็บางทีเราอาจจะมองเห็นความเชื่อมต่อกัน
ครับ
ระหว่างเป้าหมาย A กับเป้าหมาย B และกลายเป็นการ mix รูปแบบการใช้ชีวิตแบบใหม่ขึ้นมาได้
อืม
นะครับ จริงๆ อันนี้อาจจะไม่ได้แบบ โฟกัสไปที่เรื่องอาชีพอย่างเดียวก็ได้เนาะแต่อาจจะเป็นตัวเราในอีก9ด้านก็ได้ ตัวเราในบทบาทความเป็นคุณพ่อ ตัวเราในบทบาทของความเป็นลูก ตัวเราในบทบาทของการเป็น คนทำงานหาเงิน
อาครับ
ตัวเราในบทบาทของการเป็นเพื่อนของเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยฮะเราสามารถที่จะพยายามทำให้ตัวเราไม่ได้ถูกวางไว้ในฐานะใดฐานะหนึ่งเพียงอย่างเดียว
อืม
นะครับ พยายามมองเห็นตัวเราในอีกหลายๆสถานะ และหลายๆความเป็นไปได้ แล้วค่อยมาวิเคราะห์กัน อย่างจริงจังว่าณตอนนี้ความสมดุลของเรามันถูก ทำลายไปหรือยัง ถ้าถูกทำลายไปแล้ว เราจะกลับมาสู่ความสมดุลยังไงดี หรือ
อืม
เราอยู่ในภาวะที่สมดุลแล้วล่ะ แต่เราอยากจะไปในจุดที่มันดีกว่าเดิม มันมีทางเลือกแบบไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมว่าการเริ่มจากการวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยจะช่วยได้เยอะครับ
โอ้โฮนี่น่าสนใจมากเลยนะครับทำธุรกิจเรายังคงวิเคราะห์รอบด้านเลย
ใช่
หรือแม้กระทั่งการที่เราจะเลือกรถสักคันเราก็วิเคราะห์รอบด้านแต่ตัวเราเองที่เราจะเป็นในรูปแบบต่างๆเนี่ย เราไม่เคยได้มาวิเคราะห์เลยเพราะฉะนั้นเครื่องมือตัวเรา9ชีวิตเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าตัวเรา9ชีวิตที่เราจะเป็นเนี่ยเป็นอย่างไรใช้เวลาทำไม่เยอะนะครับเราลองดูครับใช้เครื่องมือนี้ในการมาทบทวนตัวเราเราอาจจะเจอ อีกหนึ่งเส้นทางของเราที่มันมีความสุขแล้วไม่ต้องเครียดก็เป็นไปได้นะครับ
ใช่
และนี่ก็คือ Mindset Maker Podcast EP 4 นะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องของคุณจาซินดาอาร์เดน แล้วก็แนะนำเครื่องมือจิตวิทยาเชิงบวกให้ทุกคนได้ไปฝึกตัวเองดูนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Channel เรานะครับ และถ้าคลิปของเรามีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันไปให้เพื่อนๆของคุณเนี่ยได้รับชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ